สดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบเจอกันกับหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาทำแรนดอมกันดีกว่านะคะ เรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่าว่า คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังแรนดอมกันดีกว่าค่ะ ขออนุญาตสับไพ่นะทุกคนนะ การแรนดอมนะไม่ใช่ดวงส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้น <clears throat> อย่าถือเอาเป็นดวงของตัวเองไปหมดนะทุกคนนะ อันไหนที่ดีก็รับไป อันไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนคะนะคะ รับแต่สิ่งที่ดีๆไปนะคะ มันไม่ใช่ดวง มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะทุกคน ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อย่าอินเกินนะ นะคะ เราไปดูกันดีกว่านะ เรามาตัดไพ่ดูตัวตนของเพื่อนๆกันนะ ว้าว เป็น Eight of Cups นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะทุกอ่าอาจจะเกิดในธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เจ้าของชะตานะคะ เป็นคนที่เอ่อ เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่เอ่อ บางทีอะ มีคนเข้ามาจีบเยอะนะทุกคน มีคนเข้ามาจีบเยอะแต่เหมือนเหมือน เหมือน เหมือนเพื่อนๆกำลังรอใครบางคนอยู่อะ จากไกลๆที่ไกลๆ มองเขาจากที่ไกลๆหรือกำลัง กำลังจะ เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะคะอืมจากที่หน้าไพ่ที่ตัดมานะคะเป็น energy ของเพื่อนๆนะคะจะเป็นได้ประมาณนี้นะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุน้ำนะทุกคนนะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคนเข้าหาเยอะแต่ แต่ เพื่อนๆไม่ค่อยถามว่าสนใจไหมก็ ก็ ก็สนใจนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เลือกใครตอนนี้ก็อยากดูไปไป ก่อนดูดูกันเยอะๆไปก่อนอะไรประมาณนี้แต่แต่เหมือนกับว่า เหมือนจะมีคนในใจแล้วนะเหมือนจะมีคนในใจ อืมเหมือนจะมีคนในใจเหมือนรออะไรสักอย่างเหมือนเหมือนรอคนทางไกลอะทุกคนคะเหมือนรัก เหมือนรักกับคนทางไกลแต่ รอคนทางไกลแล้ว แล้วทุกคนแล้วเพื่อนๆอะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ทำให้มีคนเข้าหาเยอะมีคนมาขายขนมจีบเยอะมีคนพร้อมที่จะดูแล support มีคนที่มามอบความรักให้เยอะนะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยหน้าตาดีนะคะเป็นคนหน้าตาดีแต่ตอนเนี้ยเพื่อนๆยังไม่สนใจคนที่มาจีบนะแต่ว่ายังเหมือนว่าจิตใจอ่ะยังรอคอยคนที่อยู่ห่างไกลอาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาหรือคนที่ อยู่ใกล้น้ำนะคะอืมหรือคนที่เอ่อ รอคอยคนทางไกลติดต่อมาอยู่นะคะหรือว่ามีคนในใจอยู่แล้วนะ <coughs> นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าคนที่คุณคิดถึงนั้นนะคะ เขามีลักษณะแบบไหนนะคะ ขอสามใบค่ะ เขามีลักษณะแบบไหนคะ คนที่เพื่อนๆคิดถึงตอนนี้นะคะ สิบเหรียญ ว้าว ได้สิบเหรียญแล้วก็เจ็ดเหรียญ นะคะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ เหมือนคนคนนี้ เขาก็เขาก็อยากมาหา เขาก็ energy อยากมาหากันและกันมากเลยอะเหมือนเหมือนทั้งคู่อยู่ห่างไกลกันไหมคะนะคะอยู่ <coughs> ต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษานะคะ หรือเป็นคนต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ ตอนนี้คือ คนคนนั้นอะ energy เขาอะ แรงมากเลยนะ เขาอยากมาหาตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย <coughs> เขาอาจจะรอในเรื่องของการเงินหรือว่ารอเคลียร์ในเรื่องของเรื่องส่วนตัวของเขาทางบ้านเขาหรือว่า กำลังทำเรื่องกู้ ยื่นวีซ่านะคะ หรือว่า ทำเรื่องติดต่อเดินทางมาหากันอยู่นะคะ อืม เหมือนตอนนี้เขากำลังรีบนะคะ เร่งรีบทำเรื่องทำจัดการเอกสารอะไรให้เรียบร้อยเพื่อมาเจอกันก็ได้นะทุกคนนะ อืม เขาเป็นคนอาจจะหนักไปทางธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ คนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องเยอะ เป็นคนที่ อ่า คือเหมือนกับครอบครัวสมบูรณ์แบบอะทุกคน เป็น perfectionist นะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่ญาติพี่น้องเยอะก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเติบโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถึงแม้ว่าครอบครัวเขาจะรวยเนี่ย แต่เขาก็ เขาก็สร้างมาด้วยตัวของเขาเองอะเขาไม่ได้มาเหมือนกับเขาไม่ได้มาขอเงินของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่ ยึดมั่นในอุดมคติของตัวเอง และเป็นคนที่ สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไม่ได้พึ่งพาครอบครัวแต่อย่างใดนะคะ แต่ตอนนี้ energy เขาอะ คือเหมือนกับ อยากเดินทางมาพบมาเจอแล้วอะเพราะว่ามันขึ้นแปดไม้เท้ามานะคะ อืม เร็วๆนี้ด้วยทุกคน เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีนะ ที่เขาจะพุ่งทะยานเข้ามาหานะคะ เดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่า อุ๊ยไพ่ The Star ขึ้นมานะคะทุกคนคะเขาคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ ต่างถิ่นต่างแดนจริงๆด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดี มีหน้ามีตาทางสังคมนะคะ เป็นคนที่ perfect นะคะ อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยก็ได้นะ บางคนเป็นนายแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ มี connection เกี่ยวกับทางด้านออนไลน์อะทุกคนคะ มีคนเข้าเข้าหาเขาเยอะ มีคนติดตามเขาในโลกโซเชียลเยอะก็ได้นะคะ ทุกคนคะ คนคนนี้ไม่ธรรมดา คนคนนี้หน้าตาดีด้วยนะ หนักไปทางธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะ ธาตุไฟ ธาตุไฟมาแค่ธาตุไฟกับธาตุน้ำอะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ <coughs> เดี๋ยวเราก็มาถามกันดีกว่านะโอ้คนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ คนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงใช่หนักไปทางธาตุดินนะได้สี่สี่เหรียญนะคะจะหนักไปทางธาตุดินนะคนธาตุดินเนี่ยแล้วก็ประกบด้วยสี่เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวงนะเป็นคนที่ ถ้าสมมติว่าเขา เขาได้พูดเหมือนว่า <coughs> พูดคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วแล้วยิ่งอยู่ห่างไกลกันอ่ะอาจจะมีเรื่องง้องอนกันบ่อยนะหรือถ้าถ้าเพื่อนไม่ได้ชัดเจนหรือยิ่งเพื่อนๆหน้าตาดีแล้วมีคนเข้าหาเยอะทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเขามีการแอบส่องแอบมองนะเขาจะมีการแอบส่องแอบมองแล้วเขาจะจะหึงจะหวงอ่ะจะหึงจะหวงจะรู้สึกแบบ ทำไมเธอต้องแบบไปโปรยเสน่ห์ให้ทุกคนเห็นเขาหน้าตาดีแบบนี้เขาขี้หึงนะทุกคนเขาเป็นคนที่แบบ <coughs> ของของฉันอะฉันจะต้อง ก็ต้องเป็นของของฉันอะอะไรประมาณเนี้ยอืมเป็นเป็นคนที่หวงขี้หวงมากนะคนคนนี้หวงจะจัดขี้หึงมากๆนะคะ ยิ่งเราหน้าตาดีด้วยหรือว่าเรา friendly ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่า เพื่อนๆได้แปด แปดถ้วยนะยิ่งมีคนเข้าหาเยอะยิ่งเป็นคนที่ friendly นะคะเขาก็ยิ่งแบบทำไมแบบ เธอต้องแบบนี้เธอต้องแต่งตัวแบบนี้เธอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนแบบนี้นะคะเขาจะเป็นคนขี้หึงนะคะบางท่านก็ไม่ค่อยพูดนะคะไม่ค่อยพูดแต่จะแสดงด้วยการกระทำก็คือเหมือนเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยให้เราคิดนะคะเออให้เราคิดว่าเฮ้ยทำไมเขาเขาหายเงียบไปเลยช่วงนี้เขาไม่ เขาไม่ติดต่อมาหรือเขาอยู่ดีๆเขาก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูไว้คนคนนี้เขาหึงอยู่นะคะอาจจะ แบบเห็นเห็นเพื่อนๆอ่ะมีคนเข้าหาเยอะหรือมีคนมาเม้นมีคนอะไรในในในสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยแล้วเขาแอบมาส่องอะไรเงี้ยเขาจะมาเห็นเขาจะมาดูว่าเฮ้ยทำไมเธออย่างเงี้ยแล้วแบบเกิดอาการหึงไงหึงไปเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงียบเงียบอะไรปล่อยให้เรางงไงว่าอุ๊ยคุณเงียบไปคุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคุณฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าคนที่คุณคิดถึงเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะ อุ๊ย คนคนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะขอห้าใบค่ะ แอบส่องจริงๆด้วยนะ อืม หืม ถามว่าคิดถึงไหมนะทุกคนคะ คิดถึง นะคะ คิดถึงนะ อยากเดินทางมาเจอนะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่รอเวลานะคะ รอเวลาในการยื่นวีซ่า ทำวีซ่า หรือว่ารอ รอเอกสารให้ครบ รอ อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ อืม เนื่องด้วยระยะทางที่ห่างไกลกันนะคะ ทุกคนคะนะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงในความรู้สึก ถ้าเกิดได้รักได้ชอบใครเนี่ย เขาจะรักคนคนนั้นตลอดนะคะ มีคนคนนั้นตลอด ไม่นอกใจนะทุกคนนะ <coughs> ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนเข้าหาเยอะ เขาจะเป็นคนที่โด่งดังในโซเชียล หรือเขาจะมีรูปร่างหน้าตาดีอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเขาได้รักใครแล้วอย่างเงี้ย เขาจะปักใจ เขาจะปักใจ เขาจะคบทีละคนนะ เขาไม่ เขาไม่นิยมคบหลายคนนะ ไม่ได้คบเผื่อเลือกนะ ถ้าเขาได้ปักใจ คบคุณอย่างเงี้ย เขาก็จะมีคุณคนเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าพวกคุณสองคนอะยังไม่ได้ขอกันเป็นแฟน นะ ยังไม่ได้มีสถานะ ไม่ได้มีคอมมิตเมนต์กัน คนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะ คุณคือหนึ่งในนั้นนะ ที่เขาจะพิจารณา ที่เขาจะ เป็นไปได้นะคะ ที่เขาจะ เอ่อ เป็นตัวเลือกในการพิจารณาอย่างนี้ดีกว่านะคะ พิจารณานะ ถ้าคุณสองคนยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์นะคะ คุณคือหนึ่งในนั้น สมมุติว่า เขา คุยห้าคนอย่างเงี้ย คุณคือหนึ่งในห้าคน แต่ถามว่า แต่ถามว่ามันเป็นรักเผื่อเลือกไหม หวานคิดว่าเขาโสดอ่ะ คนโสดมันก็มีส่วน มันก็มีสิทธิ์เลือกหรือเปล่า เหมือนเราอ่ะ เราก็ถ้าเวลาเราโสดเราก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุด ถูกไหมล่ะ ใจเขาใจเรานะคะ อันนี้หวานไม่ได้เข้าข้าง <coughs> เข้าข้างเขาแต่อย่างใดนะ แต่ว่าถ้าเขาได้ตกลงที่จะคบใครอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคะ เขาจะยึดมั่น เขาจะมีแค่คุณคนเดียวนะคะ <coughs> อืม เขาจะมีแค่คุณคนเดียว แต่หนึ่งในนั้นอ่ะ มีคุณนะ นะ มีคุณนะ อันนี้กรณีแรกนะคะ ที่ยังไม่มีสถานะนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม หวานตอบได้เลยว่าเขาคิดถึงนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ อันนี้ในสถานะที่คนยังไม่มีคอมมิตเมนต์กันนะ ยังไม่ได้ <coughs> เป็นแฟนกันนะคะ อ่า จะเหมือนกับว่า ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกสักเท่าไหร่ จะดูเหมือนเล่นๆ บางท่านนะคะ คุยกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อืม คนอายุน้อยกว่าเป็นต่างถิ่นต่างแดน เขาชอบมาแอบส่อง หรือว่าให้เพื่อนเขามาแอบส่องสตอรี่คุณประจำเลยนะคะ หรือว่าเขาจะแอบส่องโดยที่เขาอาจจะใช้ user ปลอมในการที่จะเข้ามาแอบส่องดูคุณในโลกออนไลน์ว่าคุณน่ะ คุยกับใครอยู่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้นะ อันนี้ในสถานะที่ยังไม่มี commitment นะ ถามว่าเขาสนใจคุณไหมเขาสนใจคุณค่ะ เขา เขาใจเขามีคุณค่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เขายังยุ่งอยู่กับการทำงานนะคะ แต่สำหรับคนที่อันดับสองนะก็คือสำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วมี commitment กันแล้ว เตรียมที่จะมาหากันแล้วนะคะ เขาอ่ะ ก็คือ ตอนนี้เขาอยากมาหาคุณมากๆเลยนะคะ ใจเขามีแต่คุณคนเดียวเขาเขาเขาอยากจะสร้างอนาคตไปกับคุณเขาตอนนี้เขามุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงานนะคะเขากำลังยุ่งในเรื่องของเอกสารนะคะ หรือว่าการทำงานของเขาอยู่นะทุกคนนะ แล้วก็ คนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่ แก้ไขปัญหาเก่งมากๆเลยนะ The Magician ขึ้นมาเป็นคนที่เอ่อ เป็นคนที่ฉลาดมีพรสวรรค์นะคะ ถ้าได้ทำอะไรแล้วต้องมุ่งมั่นทำให้สุดความสามารถนะคะ สมมติว่างั้นเขาจะไม่เป็น The Emperor หรอกทุกคนคะ ถึงแม้ว่าครอบครัวเขาจะจะร่ำจะรวยนะ แต่ว่าเขาก็สร้างมาด้วยตัวของเขาเองนะคะ เขาไม่ได้มาแบมือขอเงินของครอบครัวของเขานะ ที่เขามีทุกวันนี้เพราะน้ำพักน้ำแรงของเขาล้วนๆนะทุกคนนะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มั่นคงต่อความรู้สึกมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ชอบให้คนของเขาอะไปคุยกับใครหลายๆคน ถ้าคนของเขาเนี่ย ถ้าเขาจับได้เนี่ยเขาไม่เอาเลยนะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงนะคะ ถ้าได้รักใครก็จะรักแบบจริงจังนะคะ พร้อมสร้างครอบครัวนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขาคิดถึงไหม เขาคิดถึงเขารอการที่จะมาพบมาเจอทุกทุกคนอยู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีของมาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ ทุกคนคะนะคะ คนคนนี้นะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะถ้าถ้าได้รักคุณมากๆแล้วอ่ะจะให้ทุกอย่างเลยนะ จะเนรมิตให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าคุณอยากได้อะไรนะคะ แก้วแหวนเงินทองหรือว่าสิ่งของที่คุณอยากได้อะหรือว่าแม้แต่การตามใจก็นั่นเอง คนคนนี้เป็นการเป็นคนที่ spoil แฟนมากๆ เป็นคนที่รักแฟนมากๆนะรักใครรักจริงนะคะ ถึงขั้นลงหลักปักฐานแต่งงแต่งงานกันเลยนะคะคบกันยาวๆเลยนะทุกคนนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะทุกคนนะอืมตอนนี้เขากำลังรอคอยนะคะไพ่รอคอยขึ้นมานะ คนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างภาษารอคอยการพบมาเจอกันนะทุกคนนะใจเย็นๆนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงนะคะ ทุกคนดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ใต้สำรับก็ขึ้น Two of Cups นะทุกคนนะ ใต้สำรับขึ้น Two of Cups นะคะ แน่นอนนะคะว่าคนคนนี้เขาคิดถึงเขามีใจให้คุณนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณ คุณคือหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ หรือตอนนี้ถ้าถ้าเขาถ้าเขามีตัวเลือกหลายคนอ่ะหวังว่าคุณมามาวินอ่ะ คุณคือคนแรกที่เขาคิดถึงอ่ะ คุณคือคนที่คนแรกที่เขาที่เขาแคร์เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณคือคนแรกที่เขาแคร์นะทุกคนนะ อืม เป็นคุณคนแรกเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ค่อยๆดูใจกันไป เรียนรู้นิสัยกันไปนะคะ อันไหนที่เขาไม่ชอบก็เบาๆนิดนึงนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเขาได้ได้โกรธหรือว่าได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นเล่นบทเงียบบทนางเงียบไปเลยนะคะแล้วเราก็จะเดาใจเขายากนะว่าตอนนี้เขาคิดยังไง เขายังไงนะถ้าเขาเงียบไปโปรดรู้ไว้เลยว่าเขาหึงนะคะเขาหึงเขาหวงนะหรือไม่ก็ อาจจะ บางท่านก็จะมีการบอกว่าเฮ้ยเบาๆหน่อยนะอยู่เบาๆหน่อยนะเรื่องแต่งตัวหรือว่าเรื่องคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ยเบาๆเสน่ห์ของยูหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้นะทุกคนนะเอาล่ะนะคะวันนี้ก็ไพ่ออกมา energy ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะจะมี คนนึงคนทางไกลนะคะเดินทางมาหานะคะอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะทุกคนนะอืมอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้เร็วๆนี้นะอาจจะเร็วกว่าที่คุณคิดก็ได้ไม่แน่สงกรานต์นี้อาจจะได้เจอกันนะทุกคนนะนะคะใครได้เจอแล้วก็เม้นต์มาบอกกันด้วยนะทุกคนค่ะนะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย